แบบฝึกหัด 1.14 หน้า 32 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหาร ในหน้านี้นะคะจะเป็นการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ วิธีการทำนะคะทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้ง คูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ 2 หารเศษ5ส่วน2 วิธีทำ2 หารเศษ5ส่วน2เท่ากับนำจำนวนนับนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหาร ส่วนกลับของเศษ5ส่วน2นะคะ ก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน5ได้เท่ากับ2คูณเศษ2ส่วน5ต่อไปนะคะนำ2คูณกับ2ตัวส่วนเป็น5 2คูณ2ได้4ตัวส่วนเป็น5ได้เป็นเศษ4ส่วน5คำตอบนะคะก็คือเศษ4ส่วน5ต่อไปข้อ2นะคะ8หารเศษ3ส่วน7วิธีทำ8หารเศษ3ส่วน7เท่ากับนำ8นะคะคูณด้วยส่วนกลับของเศษ3ส่วน7ซึ่งก็คือเศษ7ส่วน3ต่อไปนะคะนำตัวเศษคูณกันนะคะได้เป็น8คูณ7ตัวส่วนเป็น3 8คูณ7ได้56ตัวส่วนเป็น3ได้เท่ากับ56ส่วน3ซึ่งเป็นเศษเกิน เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ3คูณ1ได้3 5ลบ3เหลือ2ได้เป็น26 3คูณอะไรได้26 3คูณ8ได้24 26ลบ24เหลือ2ได้เป็น18เศษ2ส่วน3คำตอบนะคะ18เศษ2ส่วน3ต่อไปข้อ3ค่ะ6หารเศษ6ส่วน11วิธีทำ 6 หารเศษ6ส่วน11เท่ากับ นำ6นะคะ คูณกับส่วนกลับของเศษ6ส่วน11ซึ่งก็คือเศษ11ส่วน6ต่อไปนะคะนำ6คูณกับ11ตัวส่วนเป็น6 6กับ6ตัดทอนได้นะคะ6 1 6 6 1 6ตัวเศษเหลือ1คูณ11ตัวส่วนเหลือ1นะคะ1คูณ11ได้11ตัวส่วนเป็น1เราก็จะไม่เขียนดังนั้นคำตอบคือ11ต่อไปข้อ4นะคะ9หารเศษ4ส่วน3วิธีทำ9หารเศษ4ส่วน3เท่ากับ9คูณกับส่วนกลับของ4ส่วน3นะคะซึ่งก็คือ3ส่วน4ต่อไปนำ9คูณ3ตัวส่วนเป็น4 9คูณ3ได้27ตัวส่วนเป็น4ได้เป็น27ส่วน4ซึ่งเป็นเศษเกินเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ4คูณ6ได้24 27ลบ24เหลือ3ได้เป็น6เศษ3ส่วน4คำตอบนะคะ6เศษ3ส่วน4